เนี่ยหลังจากที่ผมเป็น ผู้กำกับรักษาการที่300ยอดผมจับยาเสพติดได้1,300,000 เม็ดครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อก่อนจับได้100,000 เม็ดนี่ก็ดีใจกันตายแล้วตำรวจนะ เป็นครั้งแรกที่ทะลุหลักล้าน
ครับ
จนท่านสนั่นขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เอาของกลางมาแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาก็เลยย้ายผมไปบ้านโป่งย้ายไป เป็นผู้กำกับบ้านโป่งตอนนี้บ้านโป่งเนี่ยผมทำงานแรงทั้งนุ่มนวลด้วยทั้งแรงด้วยนะครับชาวบ้านโป่งก็หรือชาวราชบุรีก็จะรู้นะครับเตือนไม่ฟังก็ไปนะครับ เตือนไม่ฟังก็ไปใครค้ารายใหญ่ไม่เลิกก็ไปนะฮะผมมีผู้บังคับการผมคือท่านพลตำรวจตรีฉลองสนใจเป็นรุ่นเดียวกับท่านนายกทักษิณเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นเดียวกันก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่ฟังนะครับก็เป็นต้นเหตุให้มีการทำสงครามยาเสพติดขึ้นมาไม่ไหวจริงๆเนี่ยเป็นอาชญากรโดยสันดานเนี่ยถูกจับ ประกันตัวออกมาสู้คุกหลุด ปกติเนี่ยยาบ้าเมื่อก่อนมัน10,000 เม็ดมันก็ประหารชีวิตแหละประมาณ10,000
ครับ
เม็ดนะดูสารบริสุทธิ์เท่าไหร่ก็ประหารชีวิตแหละ ผมทำงานแรงฮะ ที่บ้านโป่งมีคนตายไม่ทราบสาเหตุเนี่ย33 ศพ วิสามัญไป3ภายในรอบ1 ปีเนี่ยนะครับ ผมได้ย้ายมาเป็นผู้กำกับขณะนั้นท่านพลเอกสรร ศรุตานนท์เนี่ยหลังจากประกาศสงครามยาเสพติดเนี่ย เขาก็ย้ายผมเพื่อจะเอามาไว้กองปราบ นะฮะโดยเอาท่านพลตำรวจ ตรีสมคิดบุญถนอมเนี่ยมาเป็นผู้บังคับการกองปราบแต่ทาง อาหรับเนี่ยโลกอาหรับเนี่ยเขามองว่าท่านสมคิดเนี่ยไปพัวพันเรื่องคดี
ครับ
ก็ไม่ให้ เลยย้ายมาทางหลวงผมก็เลยได้มาเป็นผู้กำกับทางหลวงด้วย เราก็เอ๊ะจากมือปราบต้องมาเป็นทางหลวงแต่เราเนี่ยเป็นเบี้ยในกระดาน
ครับ
ผู้บังคับบัญชาท่านก็มองว่า ผมเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำงานได้
ครับ
ขณะนั้นท่านสันเนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มันก็มีข่าว พวกค้ายาเสพติดเนี่ยจะลอบสังหารท่านนายกทักษิณ
ครับ
กับ พลเอกสรร ศรุตานนท์ ก็ทำการจะต้องคัดเลือก นายตำรวจเพื่อมาทำหน้าที่คุ้มกันรปภ.
ครับ
ท่านนายกทักษิณกับท่านพลเอกสรร ศรุตานนท์นะครับท่านสันก็จะส่งผมเนี่ยไปรปภ.ท่านนายกผมบอกว่าผมนี่มันคนบ้านนอกนะพวกหมาบูลด็อกท่านอรรถกิจธารีฉัตรพลตำรวจโทอรรถกิจไอ้โจ๊กใหญ่ไม่ใช่ท่านสุรเชษฐ์หักพานเขาคล่องเขาเคยเป็นสจวตมาก่อนคล่องภาษาอังกฤษแล้วเขาเข้าสังคมไฮโซได้ผมมันสังคมโลโซก็ไปดูแลท่านนายกทักษิณผมก็เลยได้มาเป็นรปภ.ส่วนตัวท่านพลเอกสรร
ครับ
ศรุตานนท์ตอนนั้นสถานการณ์ภาคใต้เริ่มจะรุนแรงขึ้น ปีพ.ศ. 2543 ก็ต้องไปทำงานภาคใต้
ครับ
ทำงาน ลับก็คือปี 2544 45 46 47 4 ปี ในขณะที่ท่านผบ.ลงไป ผมก็ต้อง ลงไปด้วย ต้องนอน ท่านผบ.ท่านพลเอกสันเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนดีมากรวยแล้วก็มี บุญคุณมีพระคุณต่อผม ผมก็ทุ่มเทกายให้ แต่ผมเป็นคนสูบบุหรี่ไง เวลานายนอนก็นอนบนเตียงผมก็นอนกับพื้นในห้องท่านก็สูบไม่ได้ก็อดบุหรี่ไปได้ทั้งคืนในขณะที่ ท่านสันไปปฏิบัติภารกิจที่ภาคใต้เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายปีเหลงขึ้น ตำรวจพื้นที่ มันจังหวัดอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้
ครับ
ก็รายงานมาว่ามันจะปล้นปืนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คือกลัวสร้างฉากกันอะไรกันเนี่ย
ครับ
ผมก็เอาฮอบินไปเลยตอนนั้นเราพักอยู่ ข้างๆเป็นที่พักของตชด.ที่น่าจะข้างๆตำหนักทักษิณราชนิเวศผมก็ไปดูเลยเข้าไปในค่ายทันทีเลยไปดูผมจำไม่ได้ว่าท่านผบ.ตร.ท่านสันไปด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
แต่ผมไปดูก่อนเพราะไฟมันยังคุกรุ่นอยู่แล้วมีการปะทะกันอะไรกันยิงตายผมก็เข้าไปดูไอ้ที่ตั้งเขาตั้งเก็บปืนน่ะตั้งเก็บปืนเนี่ยมันลอยฝุ่นจับอยู่ลอยปืนตั้งเนี่ยผมก็ดูไปดูที่เกิดเหตุโอ้โหมันปล้นจริงอ่ะผมก็รายงานท่านผบ.ตร.บอกนายมันปล้นกันจริงครับปล้นจริงทีมสืบเราก็เข้าเลยทีมสืบนะครับทีมสืบก็จับกลุ่มเลยรู้สึกจะปล้นวันที่อะไรผมจำไม่ได้แน่นอนนะ
ครับ
วันที่4มั้งวันที่4วันที่5จับน่าจะจับกำนันโต๊ะเด่งกำนันโต๊ะเด่งเนี่ย หลังจากจับกำนันโต๊ะเด่ง ก็ไปซักถามกันอะไรกันแล้วก็คุมตัวกำนันโต๊ะเด่งเนี่ย เข้ากทม.จำไม่ได้ว่าเข้ากทม.หรือว่าเอาส่งมาที่ส่วนกลางเนี่ยเพื่อดำเนินคดีส่วนกลางเพราะว่าเป็นคดีที่คดีใหญ่ปล้นปืนอาหารคนคุมตัวท่านกำนันโต๊ะเด็งคือผมนั่งคุยกัน
ครับ ครับ
กับกำนันโต๊ะเด็งท่านกำนันโต๊ะเด็งยังมีชีวิตอยู่ก็ดูผมพูดข้อเท็จจริงทั้งนั้นเนี่ยผมคุยกันว่าเราเกิดปีเดียวกัน คือปีพ.ศ. 2549 ถือเป็นเพื่อนกันนะ แต่ต่างอุดมการณ์ภาคใต้มัน ยังไม่สงบหลังจากนั้นก็มีข่าวว่ามีการทำร้ายซ้อมผู้ต้องหาเฮ้ยผมกับกำนันโต๊ะเด็งเนี่ยคุยกัน
ครับ
ไม่ใส่กุญแจมือด้วยนั่งในเครื่องบินเนี่ยนั่งในเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมถือว่า เราต่างอุดมการณ์กันต่างหน้าที่กันนะครับแล้วมันมาโยงคดีทนายสมชายด้วยนะและหลังจากจับกำนันโต๊ะเดงเสร็จมันก็มีจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวเนื่องเขาทำทางเทคนิคด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะแล้วก็จับผู้ต้องหายึดปืนของกลางได้อะไรได้ผมจำชื่อผู้ต้องหาไม่ได้ผมก็จะลงไปนราธิวาสไปขึ้นล่องกับภาคใต้ทำงานภาคใต้เนี่ยนะมีอยู่วันลูกน้องผมเนี่ยผมทำไร่
ครับ
ผมทำสวนเงาะสวนทุเรียนสวนยางเข้าไว้มันมีจอมปลวกขึ้นใหญ่มากเลยในไร่ผมนะฮะ
ครับ
ผมก็บอกลูกน้องว่าดึงจอมปลวกพังมาเลยให้พังมาเลยนะเดี๋ยวมันขึ้นใหญ่ไปแล้วใครเอาพวงมาลัยไปห้อยเข้าเดี๋ยวลำบากเราพังจอมปลวกพอเด็กเอาคนขับรถไถคนกับคนเก็บพวกเศษไม้เศษอะไรสองคนชักดิ้นชักงอเป็นลมหมดเลยตรงนั้นมีต้นตะเคียนคู่ด้วยนะต้นตะเคียนคู่แล้วจอมปลวกแต่ผมให้ดึงทิ้งให้หมดจอมปลวกผมกำจัดหมดไม่เอาขวานสับไม่เอาจอบสับมาให้ไก่กินก็เอาดินมาผสมทำเตาถ่านผมก็ขอความกรุณาท่านผบ.สันในขณะที่จะเดินขึ้นเครื่องบินมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนท่านก็มากอดคอผมว่ามึงช่วยเชียร์กับนายหน่อยวะนะฮะผมก็บอกได้พี่เดี๋ยวจะเชียร์เพราะพี่เก่งพอมาถึงบน.6 ผมก็คุยกับท่านสันสองคนว่าท่านครับผมขออนุญาตลาหน่อย2 วันลาพัก2 วันบอกเฮ้ยคุณจะไปไหนบอกจะไปตั้งศาลพระภูมิเอาหางรถไถเนี่ยไปดึงจอมปลวก ดึงจอมปลวกแล้วก็มันชักดิ้นชักงอกันหมดเลยผมก็ขออนุญาตนาย พัก2 วันพอพัก2 วันผมก็สั่งสเมิร์ฟจะซื้อสเมิร์ฟเพื่อจะไปดูดน้ำในห้วยขึ้นมาลดน้ำต้นไม้ด้วยอะไรด้วยซื้อศาลพระภูมิด้วยจะไปตั้งศาลพระภูมิก็นิมนต์พระอาจารย์ผมเนี่ยท่านพระอาจารย์มณฑลที่ทองพระภูมิเนี่ยทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยเพราะว่าบ้านผมเนี่ย
ครับ ครับ
มันดันไปซื้อไม้ที่เขาถูกเจ้าของเดิมเขาถูกยิงตายและผีดุแล้วไม่มีใครเอาเขาก็เลยขายราคาถูกๆ
ครับ
70,000 ผมก็รื้อบ้านเขาน่ะมาสร้างบ้านผม
ครับ
ผมก็ผีดุเนี่ยดีก็จะได้เป็นพวกกันจะตั้งศาลพระภูมิก็ทำบุญบ้านวันนั้นเป็นวันที่ทนายสมชายโดนอุ้ม ทนายสมชายโดนอุ้ม ผมเนี่ยดวงดี ผมต้องไปตั้งศาลพระภูมิ
ครับ
ต้องนิมนต์พระ9 รูป ผมมีพระเป็นพยาน9 รูป
ครับ
ลูกน้องที่ไปร่วมงาน และก่อนจะเข้าในไร่ผมก็ไปแวะคุยกับตำรวจที่สามแยกทองพระภูมิเขาก็ซื้อน้ำเป๊ปซี่ลิโพอะไรเลี้ยงผมก็คุยเราก็ให้ตังเด็กมันครั้งแรกนี่เขาปักใจเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนอุ้มฆ่าทนายสมชาย
อืม
โดยกล่าวหาว่าท่าน พลเอกสันเนี่ยใช้ผม ผมก็เอาความซวยไปให้นายคือเหมือนนายเขาเลี้ยงเสือดุหมาดุเขาไว้ข้างกาย
ครับ
กล่าวหากันแรงมากเลย โดยหาว่าต้องเป็นไอ้เรวัตแน่เลยอุ้มทนายสมชาย
ครับ
พอเอารถไปทิ้งในเขตบกน.2 เขตของท่านวิชัยสังวภัย
ครับ
วิชัยมันซีกับผมน้อง
ครับ
นะฮะเพื่อให้เป็นเจ้าของคดีนายก็เรียกผมมาท่านพลเอกสันเรียกผมมาว่าเรวัตตอนเนี้ยเขาว่าคุณไปอุ้มทนายสมชายผมไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ผมไปตั้งศาลพระภูมินายวันเกิดเหตุเนี่ยผมไปตั้งศาลพระภูมิส่วนเขาจะทำเทคนิคกันอะไรกันเนี่ยเขาก็มองว่าผมเนี่ยระดมลูกน้องมือดีๆผมเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับเขาก็ตามทางโทรศัพท์กันอะไรกันผมบอกนายผมไม่ได้ทำ
ครับ
นายไม่ใช้ผมจะไปทำทำไมเราและทนายสมชายนี่ผมไม่ได้รู้จักกับเขาเลยแต่ก็กล่าวหาผมเป็นเหตุให้ปลดท่านผบ.ตร. เลย
อือหือ
นะครับปลดท่านผมก็ทำให้นายเดือดร้อน นายไม่ใช้ผมจะไปทำทำไม
ครับ
นะครับแต่ที่จริงเรื่องปลดมันมีสาเหตุอื่นอีกนะครับก็ปลดท่านมาอยู่สำนักนายกนะครับจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านสันท่านก็ไม่ได้โกรธอะไรก็ปล่อยเขาถ้าท่าน นายกท่านจะปลดอันนี้เป็นเรื่องที่ โยงค่ายปีเหลงกับ คดีท่าน
สมชาย
ทนายสมชายท่านธานีเนี่ยท่านจะ เมตตาผมจะใช้ผมเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามมือปืนรับจ้าง
ครับ ครับ
เดิมท่านเพียวพันธ์รับผิดชอบก็จะตั้งหารพลแต่พอท่านธานีเป็นรองผบ.ตร.รับผิดชอบเขาจะตั้งผมนะครับตรงเป็นไม้บรรทัดธานีสมบูรณ์ทรัพย์เนี่ยนะครับและไปคู่กับท่านพลเอกสรรสรุตานนท์ท่านไม่กินสินบาทค่าสินบนเลยรวยเป็นหมื่นล้านบวกกับธานีสมบูรณ์ทรัพย์เข้าไปโอ้โหตรงเป็นบรรทัดเหล็กเลยนี่ความสวยอีกเรื่องหนึ่งความสวยเคยเล่าที่วิสามัน
ครับ
ที่ไปบุกชาร์จยิงมันและยิงลูกซองโดนที่โคนขาล้มขวานเลยไปเข้าหัวมัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ขวาน8 เซน แล้ววันเกิดท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็โทรไปรายงานนายเขาบอกว่า
ครับ
<laughs> เอาเรื่องไม่เป็นมงคลมา <laughs> แล้วผมก็โดนย้าย แต่ไม่ใช่ท่านย้ายนะเมื่อวานผมก็เจอท่านก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังกัน <laughs> ย้อนกันนะเพราะท่านดูคลิปด้วยนะครับท่านก็เมตตาผมโดนย้ายผมก็เซ็งอ่ะเซ็งเอ้ยอยู่เฉยๆมาย้ายผมผลงานก็ดีแต่การเมืองย้ายผมเพราะว่าผมเป็นคนไม่ไปน้อมกาย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไปน้อมกายไม่ได้มีผลประโยชน์ ผมทำงานเก่งแต่หาเงินไม่เป็น <laughs> หาเงินไม่เป็น
ครับ
นะฮะเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนเนี่ยปกติหัวหน้าศูนย์สืบสวนคือมือขวาของผู้บัญชาการมันคุมทั้งภาคเลยอบายมุขผมไม่เอาใครเลยขอทำงานอย่างเดียว
ครับ
ส่วนใครจะมีอะไรกันผมไม่ไปขัดไปขวางผมเลยอยู่เป็นหัวหน้าศูนย์ที่เปลี่ยนผู้บัญชาการก็ยังไม่เปลี่ยนผม
ครับ
นะฮะ ท่านฉลองสนใจไปท่านวรพงษ์จิวปีชามาก็ยังไม่เปลี่ยนผม พอขึ้นเป็นผู้การเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญวาสนา โอกาสผมนี่จะได้เป็นนายพลเนี่ยผมจบรามคำแหงมาจากศูนย์ ไม่ใช่